เช้านี้นี่ขี้เยี่ยวมั้งยังเนี่ย
อ้าวทำไมอ่ะ
ถ้ายังไม่มีเด็ดจะมีคนมากระทุ้งขี้เยี่ยวออกให้
โอ้ ยไอ้พ่อ
มาแล้วครับท่านผู้ชม
ผลอย่างอีพริ้งอะเหรอ
ไอ้ดำอำมหิตศิษย์สวนภู
โอ้โห
นักชกที่ไม่เคยแพ้ใคร
ก็นั่นแหละ
ศึกวันลุมพินีเขาก็ชกมาแล้ว
โอ้โห
เดินย่างสามขุมต่อยขวาต่อยซ้ายตีเข่าซ้ายไอ้ดำออกมาตีศอกขวาแยบซ้าย อ้าวนักมวยฉันกะลีแดกไปแล้ว
อ้าวเป็นไก่แต่แล้วงั้นน่ะ
บอกคุณ
อ้าว
เดินเหมือนตะไคร้ไม่มีผูกขา
เออไม่ใช่ไก่
จะมาไหว้ อะไรถึงจะสั่นขนาดนี้เชียวล่ะ
เออสั่นเป็นลูกนกเปียกน้ำเลย
เออ
มามาตั้งเมื่อไหร่เนี่ยอายเบ้อเลย
โอ้โหโบราณเนาะอายเบ้อเลอเลย
อื
ตกใจเมีย
เดี๋ยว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 ไม่เอาแล้วอาชีพนักมวยอ่ะ
สวัสดีเจ้าเมียจ๋า
ไม่เอาโอ๊ยมันจะให้อายุสั้นไงเนี่ยไหวจัง
นั่นนะบอกว่าอะไรนะเมื่อกี้เนี่ยไม่เอาแล้วผัวนักมวยอ่ะ
เออ
เออ
แสดงว่าจะเริ่มหันมาหาผัวพระแล้วแน่ๆแล้ว
พระอะไร
พระไม่ได้นะที่เนี่ยวัดที่เนี่ยพระเยอะบ้านฉันไม่มีพระแล้ว
ทำไม
หมอปลาจับศึกหมด ไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรป่าผีไม่พอลามมาหาพระอีกแล้ว
พระไม่ดีเขาก็เอาออกไป
ไม่แน่หรอกนะ
วัดนี้นะมีแต่พระ ท่านเจริญภาวนาถือศีล
เออ
รู้ไหมมีแต่พระดีๆ
รู้ได้ไงเคยมีผัวแถวนี้ไง
นี่เสกูเนี่ยเนี่ยเนี่ยกูเนี่ย
ไม่แน่แล้วก่อนจะได้กับไอ้พวงอาจจะได้กับสมพงษ์เขามาก่อนก็ได้
นั่นแหละ
ไม่งั้นไม่ดึงมาเล่นลักตั้งห้าพันน่ะ
โอ้โห
ถึงว่ายอมทุ่มกันต้องมีอะไรภายหลังกันมั่ง
เออ
สมพงษ์หรือสมบูรณ์
นั่นน่ะสองสมเขานั่นน่ะ
เออ เออสองสมเลย
สมบูรณ์หรือสองสมบูรณ์เลยนะ
นั่นน่ะสมบูรณ์สองคนเลยละ
สมบูรณ์ เออเนี่ยยังไงเนี่ยมาถึงยิ้มกลิ่มมาใช่ให้ไปหาเงินตั้งแต่เช้า
ลิง
แล้วนี่คงจะได้มาเยอะสิบ่ายแล้วเนี่ยขาไพ่มาตามมาเอิ้นแล้วว่าเมื่อไรจะไปสักทีรอเงินที่ผัวเป็นไงพ่อมึงได้เยอะสิโอ้โอ้
ฉันฉันฉันไปหาเงินให้แม่พลิง
อืม
ฉันไปตั้งแต่เช้ามืด
เออ
อีตอนไปหมาเห่าเกลียวเลย
โอ้โอ้โอ้
ไปมามาไปจนหมาไม่เห่าแล้ว
โอ้ยทำไมมันไม่เห่า
หมามันเสียงแห้ง
หมาบ้านใครมันน่ะ
โอ้โหไปถามบ้านไหนบ้านนั้น
เออ อืม
เขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันหมดเลยแม่พลิง
อืม
เขาบอกตะพวง อี
เออ
อีเก่ายังไม่ให้จะมาเอาอีใหม่อีกไงนะ
เออ
เขาก็เลยไม่ให้ตังค์ฉันมา ฉันก็เลยไม่ได้ตังค์มาให้แม่พลิงแม้แต่บาทเดียวอะแม่พลิง
แหมกูหลงฟังถ้าตั้งนานเออ มึงนี่เนาะ ทำมันตีหน้าทำมันยิ้มกลิ่มกูนึกว่าได้มาเยอะ ถ้าไม่ได้เงินสักบาทหนึ่งเลยแล้วยังมีหน้ากลับไปอีกแล้วพอถีบตกใต้ถุนเลย
มาแล้วชาวบ้านชาวช่องมาดูเลยพวงทีบีพิงลวงแต่ถุนไปแล้วมาแล้วชาวบ้านชาวช่าง
โอ้ย โอ้ย
เออ
เออชาวบ้านชาวช่อง
เออ
กูร่วงเองเนี่ยมึงจะตะโกนทำไมเนี่ย
ใครล่วงกันน่ะ
กู
อ้าวล่วงเองไงน่ะ
กูยิ่งอายเขาอยู่เนี่ย
โอ้อายทำไม
มึงนี่มันไม่มีมันสมองไม่มีหัวคิดซะจริงๆควายโง่นัก
ฉันขอโทษ
โธ่เอ้ย เงินแค่นี้ก็หาไม่ได้สามร้อยสี่ร้อยที่ไหนก็ได้เดินไปยิบเขาเนี่ยไปแม่งตั้งแต่เช้าป่านนี้กลับมาไม่ได้สักบาทมันน่าด่าไหมล่ะ
ฉันเกิดในแดนอีสาน
ลงไปนอนก็หมาใต้ถุนนะมึงไม่ต้องขึ้นมานอนบนบ้าน
นี่คงจะเป็นบ้านทิวไผ่หลังแรกเดี๋ยวจะลองเรียกดูซิว่ามีใครอยู่หรือเปล่ายาย
ไปเลยนะยุ
ยายจ๋ายายมีใครอยู่ไหมครับ
โอ้ยยายไม่มีเว้ยเรียกหาคนพกคนแม่งเลย หายช่างอารมณ์ไม่ดี
สาธุหลวงพ่อเพชรขอให้มีคนมารับเคราะห์แทนลูกด้วยเถิด
เอ๊ะหรือเราจะเรียกแกไปลองเรียกใหม่ป้าป้าจ๋าป้ามีใครอยู่ไหมครับ
โอ้ย เราหรือซะแล้วป้าก็ไม่มีเออปฏิบัติดาซะนี่ไอ้นาทนตีน
ไอ้คนที่นี่ทำไมปากจัดจริงไหม
หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
โอ้โหสงสัยจะเรียกแกไปลองเรียกใหม่น้องสาวน้องสาวจ๋า
จ้า
เออ
เขาเรียกน้องสาวน้องป้าทำไมไปหันล่ะ
ไปดูที่ใครมาเรียก
ไปดูที่ใครมาไอโพ
ครับพี่ครับได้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 
มาสวรรค์เชียว
เออสวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ
อ้าวมาไหมเนี่ยฮะ
อ๋อก็ นำเพชรพลอยมาขาย
ไม่มีไม่มีขายแล้ว
อะไร
มาหาซื้อมาเธอเนี่ยฟันหักอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่ใช่ครับเสียเสีย
ไม่แน่แล้วฟันหักเอาม้าดีดหลุดหมดหรือเปล่า
โอ้โหเป็นดีเหรอ
แล้วทำไมฟันหักเป็นร่องๆอย่างนั้นไว้ล็อกหัวนมเมียไง
ใช่ครับ
ฮะ
ลิเกเฮียแล้วยืนขนจมูกแลบแผลบ
มันก็มีบ้างแหละแล้วเวลาขนหนวดแลบเรา
มึงเนี่ย อะไรอ่ะ
ขนหนวดเราอะ
กูขนอ่อนในควาย
เอาเหรอ
มายังไงแล้วเนี่ยฮะ
คือผมเดินทางมาจากกรุงเทพครับนี่เจ้าของบ้านใช่ไหมครับเนี่ย
เจ้าของบ้านที่ไหนเล่าขี้ข้าเขาเซ่
ใคร โอ้โห
นี่มาทำไมเนี่ยฮะ
คือผมเดินทางมาจากกรุงเทพนำเพชรพลอยมาขายครับ
นี่ขายเพชร
เออ
วันนั้นเห็นกินเพชรใช่ไหมเพชรดีกีอะแก
หายนั่นมันอาหารหมา
ไม่ใช่ไง
ไม่ใช่
นี่เสียแล้วครับเนี่ย
ครับเสียครับ
โอ้เสียมันต้องลงพุงเหมือนผมนะทำไมมึงเหมือนลงแดงเลยล่ะ ไม่เหมือนลงพุงอะ
ลงเหมือนกัน
ก็มันมันก็ลงไหลลงนะครับ
หลายลงนะรู้สึกว่าช่วงนี้ลงตับด้วยใช่ไหม
ครับผม <laughs> ครับ ก็
นะครับไม่เถียง
ที่เกียจเถียงครับ
อย่านะเผาเผาเล่ามั่งนะครับเสียอ่ะเดี๋ยวเสียเชิญเสียเข้าคอกครับ
เฮ้ยไม่ใช่วัวใช่ควาย
เอางั้นเชิญเสียเข้าเล้า
ไม่ใช่เป็ดใช่ไก่
เอางั้นเชิญเสียเข้าซ่อง
ไม่ใช่ ไม่ใช่แมงดา
ไม่ใช่แมงดาไง
เออ
นึกว่ามาหาหนูอีกแล้ว อ่ะเชิญเชิญอันนี้สัมภาระเสียครับเนี่ยเข้าเข้าในแล้ว
รู้ดีนะ เฮ้ย โอ้โหเตะอย่างนี้หมดเลยหมดเลยหมดหมดราคาเลยเนี่ย
หมดเลยไง หมดแล้วเหรอ
เออ
มันไม่มีค้างแต่ข้อมือมึงเลยเนี่ยเหี้ย อ่ะเข้าบ้าน
อ้าว
อ้าว
เตะซะหลุดเลยไอ้บ้านี่
นี่เสียหรือพวกขโมยเนี่ยฮะ
เสียครับเสีย
ไอ้มึงนี่แต่งตัวดูไม่เป็นลิเกนายเบียร์
อย่ามาสะกิดเลย
ทำไม
ไปไกลๆเลยอย่ากูกูเห็นหน้าเกลียดขี้หน้ามึงอยู่
แล้วมาจังหวะนี้ด้วยเสีย
ไม่ลมไม่ดี
อ่า
อ่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะสวัสดีค่ะมาไงเนี่ยมาหาใครจ๊ะ
อ๋อผมในนามของเสี่ยเพชรครับเดินทางมาจากกรุงเทพอ่านี่คุณ
ฉันชื่อพริ้ง
อ๋อสวัสดีครับคุณพิงค์
อ่าสวัสดีจ้ะ
นนนั่งอยู่ น้องชายหรือไงครับนะ
อ่า
เออ
ครับ
นั่น ผัวครับผัว
ฮะ
ผัว
ไม่ใช่น้องนี่ผัว
เฮ้
ทำไมผมผิดเหรือที่กูมีเมียแก่เนี่ย
ว้าว
ไม่รู้นะพูดกันเองนะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ผม ผมก็แค่หยอกๆนะครับ
โอ้โห เครื่องเครื่อง
โอ้โหพวกบ้านพวกบ้าน
แถวนี้มีไหมเนี่ยตาถลำถลือกอย่างเงี้ยนะ ถ้าฉันมีเมียอย่างนี้คงไม่กล้ากระดุกกระดิกก็ว่า
ขอโทษด้วยครับคือ
คุยคุยคุยมีอะไร
คือ คือผมเดินทางมาจากกรุงเทพครับ
มายังไงล่ะคะมาหาใคร
คือนำเพชรพลอยมาขายกันแบบในราคาถูกๆครับ
อ๋อนี่พ่อค้าเหรอ
เป็นพ่อค้าครับผมขายเพชร
เอาเพชรมาขายขายผิดบ้านแล้วล่ะจะดูกระท่อมซะก่อน
อ้าวไม่เป็นไร
เออ
เอ๊ะเดี๋ยวนี้การค้าคุณเปลี่ยนไปนะครับเนี่ย
ไม่เป็น ทำไมครับ
ส่งถึงมือลูกค้าเลยเหรอ
ส่งถึงเลยครับ
เมื่อก่อนเห็นขายแล้วเอาไปโยนละหมกป่าแล้วก็หนี
หาย มึงพูดเหมือนกูไปโยนยากันด้วย
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีครับอย่างนั้น
เพชรอะไรคะ
เป็นเพชรครับเพชรโอ้โหหลายอย่างเลยครับมีหลายชนิดเพชรรัสเซียเพชร
เบียเพชรยูเครนมีไหม
มีมีมี
จะได้ตีกันรัสเซีย
อืม
ไม่เอายี่ห้อ
ไอ้นี่
แม่ตั๊กไม่เอานะ
นี่เลยครับสินค้าชิ้นแรกที่ผมจะนำเสนอในวันนี้
ยยี่ห้อแม่ตั๊กไม่เอา
อะไรนะ
อ่าอย่าพูดอย่างนี้นะเดี๋ยวออกโหนก็สวยซะนี่
เออ เออ
เออ
กระแสกระแส
เออ
ไม่ดูแล้วแม่ตั๊กไม่ดู
เออคนละ
ดูกุ๊กกุ๊ก
เดี๋ยวเอาเพชรมาขาย
นี่เลยครับสินค้าชิ้นแรกที่ผมจะนำเสนอในวันนี้นี่เลยครับ
ฮะ
ที่ท่านเห็นอยู่แสงวับแบบวับแบบของสิ่งนี้เขาเรียกว่า
งูแสงอาทิตย์
ว้าว ใช่ที่ไหนไรบ้า
อะไรเนี่ย
นี่เขาเรียกว่าเข็มขัดเพชร
เหรอโอ้โหขายเส้นนี้จริงไงเนี่ย
เออ ใช่
ทำไมไม่เอาของเส้นเนี่ยมาเปลี่ยนอีเส้นนี้ล่ะ
อ่ะเส้นนี้มันก็สวยไง
ไอเบียร์นี่เพชรหรือตาปลาเนี่ยจิ๊บหาย เอาแท่นเส้นเท่าไหร่เนี่ยกี่กี่พันกี่ร้อยเนี่ย
ปกติขายอยู่ในราคา สามหมื่น บาทครับ
โอ้โห
โอ้ยฉันไม่มีทางซื้อหรอก
ไม่เป็นไร
แพงอะ
แล้วก็บ้านนอกอย่างนี้เขาไม่เคียนกันแล้วเข็มขัดหน้าเข็มขัดเพชรเขาเลิกเคียนแล้ว
นี่ลดให้ครึ่งราคาเลยครับเหลือหมื่นห้าก็ได้ครับ
โอ้ยไม่เอาแล้วจ้า
ไม่ไม่เอาไม่ชอบไม่สวยไม่เป็นไรครับอ่ะ
ไม่เอาไม่เอาจ้ามันใหญ่โตเยอะแล้วแพงด้วย
ถ้าไม่ชอบ อ่าไม่ชอบไม่เป็นไรนี่ครับ
อืม
สินค้าชิ้นต่อไปนี่นะครับที่ท่านเห็นของสิ่งนี้เขาเรียกว่า
จีสติงนางลิเก
ว้าว
มันมีที่ไหนไรบ้านี่มันก็
ลิเกทำอะไรต้องเป็นเพชรหมดนะ
เอาอะไรมา ไม่ได้ไม่ใช่
ไม่ อะไรล่ะ
เขาเรียกว่าสร้อยเพชร
อ๋อ
สร้อยเพชรอันนี้นี่เลยครับมันจะก็จะดูตุ้งติ้งตุ้งติ้งน่ารัก
เอออันนี้กระจุ๋มกระจิ๋มเนี่ย
ครับมันก็จะดีกว่าอันเมื่อกี้เพราะอันเมื่อกี้นะมัน
โอ้
ใหญ่อ้าว
อ่ะอ่ะ
อ้าวเฮ้ย
อุ้ย
เอาเดี๋ยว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 
อะไรพี่เป็นอะไร
อยู่นิ่งๆเฮ้ยของกูหายอ่ะ
เฮ้ยหายอะไรหายผมช่วยหาครับ
ก็ของกูหายอ่ะ
ไหนหายหล่นในถุนป่ะเนี่ย
อะไรมันทำอะไรนะ
อ๋อ ผมเป็นไส้เลื่อนครับ
ควักออกมาดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหาแม่ครัวสักกระเบือมาดันครับ
เออ
ควักออกมาดู
เฮ้ยควักไงไส้เลื่อนไอเขา
เข็มขัดเพชรกูหายควักออกมาไม่ออกใช่ไหมตำรวจตำรวจตำรวจครับช่วยผมหน่อยเร็วช่วยผมหน่อย
ไม่รู้ ไม่ควัก เน่เน่เน่สักสักกระเบือไม่ต้องแล้ว ไหลออกมาแล้ว
ไอ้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 ขี้ขโมย นี่นี่เผลอไม่ได้เลยเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนะครับนี่นะครับ ชิ้นนี้ปกติผมขายอยู่ในราคา หนึ่งหมื่น บาทถ้าเกิดคุณพินสนใจและชอบ
โอ้ตั้งหมื่นหนึ่งเชียว
ลดได้ครับลดครึ่งราคาเลยเหลือ ห้าพัน บาท
นั่นนะ
จากหมื่นเหลือห้าพัน
ครับ
กลัวต้นทุนไม่ถึงสามพันแล้วเฮียลดเร็วจังเลยเนี่ย
โอ้โห ไหนดูซิไหนดูซิโอ้โหอีนี่กระจุ๋มกระจิ๋ม
เดี๋ยวดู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 ก่อน
พลิงพลิงพลิงอย่าไปเล่นของเขา
ถูกใจ โอ้ยชิบ ยุ่งก็กูจังนะมึงอะ
โอ้ยทำอะไรก็ไม่ดีว่ากูเนี่ย
โอ้โหอันนี้สวยถูกใจเอออยากได้อันนี้น่ะลดลดเท่าไหร่นะ
ครึ่งราคา ห้าพัน บาท
โอ้โหห้าพันจะเอาเงินที่ไหนอะ
เออ
ต่อต่อสักคำได้มา
ขายแพงจัด
เอาได้ครับ ราคาต่อรองกันได้ครับผม
สักสามร้อย
โอ้โห
เอาไปเหอะคนกันเอง
เฮียปกติหนึ่งหมื่นลดให้เหลือห้าพันเขาต่อเหลือสามร้อย
เออ
เอ้าสามร้อยก็สามร้อยครับคุณพิง
เออ
ผ่อนรายวันวันละห้าบาทโอ้
เอาเอาไปเอา
เอาเฮียอะไรกูไม่ใช่บังขายมุงขายหมอนนะเนี่ย
เงยกำขี้ดีกว่ากำตด
ถ้าสามร้อยผมขอเป็นเงินสดได้ไหมครับ
ต้องเงินสดเหรอโอ้โห
ครับ
ฉันยังไม่มีเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอปรึกษาพวกบ้านก่อนนะต้องต้องจ่ายเงินสดเหรอ
เอาได้ครับได้ครับ ครับผมขอเป็นเงินสดแล้วกัน
ผ่อนไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
เดี๋ยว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  เฮีย เฮีย
ไหม
เฮีย
อะไร
เนี่ยเสียเพชรน่ะ เขาเอาสร้อยเพชรมาขาย
ได้ยินแล้ว
อุ้ย สวยจังเลย
เห็นแล้ว
เฮีย ตอนพลิงไปเล่นไพ่นะ พวกเพื่อนๆนะขาไพ่อะ มีแต่เขาใส่เพชรใส่ทองกันเต็มไปหมด พี่รู้มะ ลิงไม่เคยมีอะไรกับเขาเลย พ่อเมือง
จ๋า
รักเมียเปล่าล่ะ
รักจ้า
พี่รักเมียพี่ซื้อให้เมียนะ ลิงอยากได้
รู้สึกเหมือนจะเริ่มอายตัวเองนิดๆแล้ว
นะพอมึงนะสามร้อยเอง
เอา จะจะตกลงตกลงเดี๋ยว
ต่ออ้าวเสียเสียเสีย
เดี๋ยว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 
ครับ
เสียครับ
ครับผม
สามร้อยผมยังไม่มีตอนนี้หรอก
อ้าว
เสียทิ้งสร้อยไว้ที่นี่ก่อนขอเวลาตั้งสองวันเสียกลับมาผมจ่ายครบสามร้อยเลยได้ไหมครับเสีย
เออ
โอ้โหจะให้ผมทิ้งไว้ได้ยังไงล่ะครับเนี่ยถ้าเกิดผมไปแล้วผมไม่กลับเลยนะครับเนี่ย
อ้าวจะไปลดความตายเหรอครับ
เฮ้ย ไม่ใช่คือไปแล้วไม่ย้อนกลับมาแล้ว
นี่ นึกว่าจะไปความตายแถวแยกตะส่วน
ไอ้จิ้มหายยังไม่ตายครับ
ถ้างั้นก็ก็คงไม่เอาอะเพราะ
เอาไม่เอาผมกลับนะครับนี่ถูก
ไม่เอาไม่เอา กลับกลับเลยครับกลับเลย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสียไม่ต้องกลับหรอก
ทำไมครับ
นอนรออยู่ที่บ้านพริ้งเลยเดี๋ยวให้ตะพวงเราไปหาเงินสามร้อย
นอนรอที่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
แค่คืนเดียว
ลิงลิงลิง
นะ ได้มา
ได้ได้ครับ
ฟังฉันก่อนสิ
เอ้าทำไมอ่ะ
ที่ไม่เสียเขานอนบ้านเรายังไงเล่า
เอ้า
เสียเป็นผู้ชายนะ
เอ้าแล้วมันเป็นอะไรไปเล่า
อ้าวก็
ก็เขามานอนนี่เขามาขายของเนี่ย
ก็คนผ่านไปผ่านมาก็จะคิดยังไงล่ะ
เอ้าเดี๋ยวแกก็กลับเนี่ยอ่ะ
ก็ฉันหวงเนี่ย
อันนี้เขาขายของนี่มันจะมาเป็นอะไรกับฉันเนี่ย
ก็ฉันเป็นผัวเนี่ย
อ้าวแล้วมันเกี่ยวอะไรนักหนาแล้วเนี่ย
เกี่ยวที่อ้าว
ก็แก่จนป่านนี้จะมาหึงอะไรเนี่ยจะบ้าหรือไง ไปรีบไปหาเงินมาอย่ามาโมพูดมาก
แน่แล้วแก่เนี่ยโทรมีอารมณ์เลย
นอนนี่นะ
ลงฉันต้องไปใช่ไหมเนี่ย
นะ ที่รักไปคนนะที่รัก
แล้วคนรูปร่างจังไรอย่างนี้จะอยู่บ้านเราได้เหรอ
นะพ่อเมืองรีบไปหาเงินนะรีบกลับมานะ
อย่าหลงแหวนพลอย หลงสร้อยเพชร เสียจนลืม สองเม็ดไอ้พวง
โอ้ย
ย้ำให้รู้ว่ายังครบอยู่สองเม็ด
ล่ำไหล
เออทุเรียนทุเรียน
นี่แหละคืนเดียวนะ
อ่ะ เดี๋ยวเสียเชิญไปนอนหนุนหมาที่ถุนครับ
หนุนหมอนดิ
รักเมียยิ่งนัก มันหนักมันหน่วง ทูลหัวเอาผัวห่วงบอกใคร ห่วงเมียมาก ไม่อยากจากเมีย เมื่อคืนฝันว่าเฮียเข้าห้อง
แน่
ว้าว
แลบลิ้นดิ
แทบแทบ
นั่นน่ะเฮียแท้ๆ
อุ้ย
ไม่รู้ไม่ได้ยินหูไม่ดี
รีบไปรีบกลับนะ
ไอ้ฝันแบบนี้ทำไมใครดีนะน้อง มันจะเข้าและทำนองแบบไหน อาแปลกเหลือลำอาโถคำโบราณ เขาว่าเฮียเข้าบ้านจะวิบัติ
ใช่
ผัวกลัวไอ้เสียมันจะมาเป็นเฮียเป็นสัตว์
โอ้ย
เหมือนอย่างที่ประวัติกล่าวไว้
อืม
ไอ้เสียเหลวไหลไอ้เบียมันใช่ไอ้เลน พี่ลึก พี่เลนจางไหล
โอ้ ยแกอย่าคิดมากรีบมาหาเงินมา
ระแวงเสีย
ไปไปไป
อย่าพูดมาก
อาบน้ำตั้งสี่โมงเย็นเลยนะ
แยกย้าย
โอ้ย
นอนปิดประตูให้แน่น
โอ้ยน่ารำคาญ
ใครเรียกก็อย่าเปิดเพลง
ไปฮะไปฮะไปฮะรีบไปหาเงินมาให้ได้กันแล้วกัน